สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ก็พบกับกอล์ฟนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ หรือรถแต่งฟอร์ดนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ หรือว่ามาเปรียบเทียบสเปคเกี่ยวกับรถให้ฟังนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราไม่ได้มาเปรียบเทียบนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นรถที่ก๊อฟจะไปส่งมอบลูกค้านะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak อ่าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้านะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ตัวนี้ ราคาจำหน่ายนะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีจะจำหน่ายมีทั้งหมด หก สีนะครับ สีปกตินะครับที่ไม่ได้เพิ่มเงินนะครับ ก็บรอนซ์เงินเทาดำนะครับ สีพิเศษนะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็จะมีสีขาวมุก สีส้ม สีเหลืองนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตกแต่งแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ ก่อนจะไปส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เพิ่งแต่งรถเสร็จเลยนะครับ ก็จะมารีวิวรถนะครับ ให้ชมกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ก๊อฟแต่งนะครับ ก็บนฝากระโปรงนะครับ ก็ติดสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับ สีดำนะครับ ก็จะดูเด่นนะครับ เพราะว่าตัดกับรถที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยอายุการใช้งานนะครับ ก็ว่าตอนนี้ทนกว่าอะคริลิกที่เราเคยเคยติดกันแน่นอนนะครับ กระเถิบลงมานะครับ อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ก็ให้รถดูมีมิตินะครับ มีความคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยเห็นไหมครับ ดูให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วย ไฟหน้านะครับของรถนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เป็นไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะ สิ่งที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็คือกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ ฟอนต์คำว่า Ford เนี่ยครับ ลูกค้าเลือกดำขอบขาวนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ สามจุดสีส้มนะครับ รังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟอนต์สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดชอบฟอนต์สีไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งกับได้นะครับ ตัวชายกันชนหน้านะครับ เป็นสีเงินนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ มีห่วงนะครับ ห่วงลากด้านหน้านะครับ อ่า เป็นคู่หน้านะครับ ก็เถิบมาที่ด้านข้างรถนะครับ ซุ้มล้อเนี่ยนะครับเป็นของเดิมที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับก็ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็นสีดำด้าน แต่สิ่งที่ก็เปลี่ยนนะครับ ล้อแม็กนะครับเดิมเนี่ยเป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับ ใส่กับยาง Hill Terrain นะครับก็สเปคเดิมเนี่ยสอง สองห้าห้าหกสิบห้านะครับ อาร์ สิบแปด แต่ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเป็นแม็กแต่งนะครับแม็กแต่งลายดอกไม้นะครับจับคู่กับยาง Hankook Dynapro เอ ที สอง นะครับสเปคยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ Wildtrak นะครับจุดเด่นนะครับก็คือโช้ค monotube นะครับแล้วก็เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับเดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ ว่าใส่ยางใส่แม็กสเปคอย่างนี้แล้วแบบเป็นยังไงนะครับ ลงตัวมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวก็ให้ดูมิตินะครับจากด้านหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูหลายๆมุม เพื่อเป็นแนวทางนะครับลูกค้าที่ต้องการใส่แม็กสิบแปดแล้วแบบโอ้พี่ไม่ชอบซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็เห็นไหมครับ นะ มันจะดูเต็มๆนะครับดูอมอมอมนิดนึงอ่ะเดี๋ยวก็ให้ดูนะครับ มุมจากข้างบนเห็นไหมครับ นะเอ่ย ผมว่ากำลังสวยเลยสเปคเนี้ย ไม่ต้องใส่ซุ้มล้อเลยอะ มาดูที่แก้มข้างนะครับแก้มข้างเนี่ยตัวขอบนะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัวหนังสือก็เป็นสีเทากาไฟ กระจกมองข้างนะครับก็เป็นสีเทากาไฟนะครับพร้อมไฟ เลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะครับเห็นไหมอ่าแต่ก็มีไฟสองข้างตัวรถเหมือนกันนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับ Wildtrak ราวหลังคานะครับสีเงินนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้นะครับ แปดสิบ แปดสิบห้า โลนะครับตอนรถวิ่ง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ โลนะครับตอนเราหยุดนิ่งนะครับ ก็ตั้งแคมป์ได้สบายเลยนะครับกันสาดแท้นะครับ เข้ารูปสี่ชิ้น เบ้ารองมือเปิดนะครับอันนี้เป็นสีดำด้านนะเดี๋ยวก็ให้ดู เบ้ารองมือเปิดเนี่ยเรามีตอนนี้มีสองลายนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นลายนี้นะครับ เพราะว่าเราติดครอบฝาถังด้วยนะครับ อ่า เป็นเซตเป็นเซตนะครับ ดูมุมกว้างอีกสักทีนะครับเรื่องของสติกเกอร์ นะครับ Wildtrak สวยงามเลยนะครับ sport bar นะครับเป็นสีเทากาไฟนะเป็น sport bar สองชั้นเห็นไหมครับ ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้าน ไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับที่ติดอยู่เนี่ย ฝาท้ายนะครับคันนี้ติดครอบฝาท้ายนะครับเป็นสีดำด้านพร้อมกับตัวหนังสือ Ford นะครับเลือกเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับที่ฝาท้ายคำว่า Ranger นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ท้ายนะครับดูสวยงามโดดเด่นนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับออยู่ตรงมือเปิดนะตัวนี้ล็อกได้นะครับถอดมาล็อกได้ liner นะครับมีมา จากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็น liner แบบเรียบนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับกับสิบสองโวลต์นะครับตัวต่อไฟ ฝาท้ายเนี่ยครับเป็นแบบผ่อนแรงนะครับมือเดียวเลย กันชนท้ายนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์อุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับระหว่างตัว Wildtrak เนี่ยนะครับจะต่างกับ รุ่นรองลงมาคือรุ่นรองลงมาเนี่ยจะมีแต่กล้องนะครับ Wildtrak ในอุปกรณ์มาตรฐานมีกล้องนะครับฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ สวยเลยข้างหลังสวยมากคันนี้ เด่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก็พาไปดูในรถ แอร์นะครับมีแอร์หลัง นะครับแล้วก็มี Type A Type C นะครับแล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับมี ที่โหนนะครับที่เสา B ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มี ตัวโหนจับเห็นไหมครับที่เสา A ทั้งสองฝั่งนะ ดำตัดส้ม นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้แปดทิศนะครับ ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับมีตัวเปิดตัวปรับไฟสูงนะครับมีที่วางแก้วนะครับแล้วก็ push start แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็กระจกมองหลังตัวนี้ตัดแสงเป็นอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับไว้สำหรับต่อกล้อง อ่ะ ตัวจอดิจิตอลนะครับขนาดแปดนิ้ว จอกลางนะครับขนาดสิบสองนิ้ว แอร์อิสระนะครับแยกซ้ายขวานะครับ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับเบรกมือไฟฟ้า ตัวโหมดการขับขี่นะครับสี่โหมด มี wireless charge นะครับแล้วก็มี Type A Type C เก๊ะนะครับเป็นสองชั้น ภายในเป็นหนังสีดำ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ Next Gen นะครับ Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับ หรือ Raptor นะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับก็ขึ้นเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ